เฮ็ดเตาเผาถ่านครับเตาเผาถ่านเตาแรกเพิ่งเคยเฮ็ด สิลองเฮ็ดลองเบิ่งครับเพราะว่ามัน มีปลายไม้ดู่นี่เพิ่นมาซื้อไม้ดู่อยู่ในสวนยาง แล้วเพิ่นเอาแต่ส่วนที่มัน แปรรูปได้เพิ่นก็เอาไปแล้วก็เหลือปลายไว้เหลืองามันไว้ก็เลยจะ เหลือ หลายอยู่ก็เลย นำเลยมาตัดเป็นท่อนๆไว้เพื่อสิ เผาถ่านครับอันนี้คือสภาพเตาครับบ่ขุดลงครับเพราะว่ามัน เฮ็ดคนเดียวก็เลยว่ามันสิ ยามเก็บถ่านมันสิเก็บยากเอาฟืนลงยากครับ อันนี้ก็คือตอน วางหมอนครับขั้นตอนการวางหมอน เตา ก็วางไปก่อนครับ เพื่อให้มีช่องว่าง ข้างล่าง ให้อากาศ ไหลเวียนสะดวก เราก็เริ่มวางไม้แห้งก่อนครับพื้นมัน เพื่อเป็นเชื้อไฟอ้อยไฟไว้ พอรอให้มัน ติดกับ เตาขึ้นที่แรกก่อนแล้วก็ จั่งเอาไม้ ขนาดน้อย วางเรียงไปตามลำดับไปเรื่อยๆน้อยกลางใหญ่ตามลำดับครับผมอันนี้ก็คือขั้นตอนการวางไม้น้อย ครับสลับกับไม้แห้งเนี่ยเพื่อเป็นเชื้อสลับกันไป เพื่อรอให้มันติดง่ายครับผม ก็ จักสิได้ผลลัพธ์จั่งใดก็ต้องรอครับเพราะว่าเตานี่ก็ เตาใหญ่เติบครับเป็นเตาลูกวงรีอะผมเฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดช่องอากาศทางล่างหลายอยู่ดอกเฮ็ดหมอนไม้ใหญ่อยู่เพื่อให้อากาศไหลเวียนสะดวก ให้มันไหม้ดี ครั้งแรกครับเตามันสิไหม้จั่งใดก็ต้องรอเบิ่ง อันนี้ก็เริ่ม เรียงเสร็จแล้วครับนี่ได้ส่ำนี้ มันก็บ่งามครับเพราะว่ามันเป็นท่อนน้อยท่อนสั้นมันเลยวางยาก ครับผมบ่ได้ตีคอกตีหยังให้มัน วางแค่เทิร์นกันขึ้นซื่อๆก็เลยได้ แหลมๆลักษณะนี้ วาง ได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนครับก็ ลองเผาไปเบิ่งก่อนว่ามันสิได้ จักกระสอบ ถ่าน มันหรือมันสิได้ขี้เถ้าเป็นคนเอาถ่านหรือเป็นคนเอาเถ้าเนาะ ก็บ่รู้ล่ะครับต้องรอคอยรับชมเบิ่ง เพราะว่า เพิ่งเผาเป็นเตาแรก ก็คือสิ ได้รับ ผลดีดอกเต้ผมส่งคาดว่าไม้ก็ไม้งามอยู่ครับผมไม่ดู อันนี้ก็ปั้นมาแล้ว รอบนึงนี่ได้ซ้ำนี่ฝนตกค่ำก่อน ครับช่วง ก่อนสงกรานต์มื้อสองมื้อนี่ล่ะฝนตก ก็เลย ปั้นได้รอบนึงโอ้เอาดินเหนียวมาดินมันบ่แม่นดินเหนียวนะครับมันเป็นดินล้วนปนทรายนี่แหละเพราะว่าบริเวณนี้เป็นดินล้วนปนทราย ก็มาขยำมันยองใส่กับ เฟืองครับเฟืองข้าว ห้ำขยองใส่กันแล้วก็ผสมกันกับเฟืองมา โอบไป ครับผมได้รอบนึงแล้ว แต่ว่า จะสิ เฮ็ดอีกรอบสองอยู่มันบาง เพราะว่าไม้มันกองใหญ่อยู่มันก็ต้องเฮ็ดหนาเติบอยู่ครับมิฉะนั้นแล้วมันคงสิ ความร้อนนี่มันร้อนหลายมันสิลุครับ เตาลุ มันต้องเฮ็ดหนาๆเติบแล้วครับ ไม้ขนาดนี้ ก็สิได้ปั้นเพิ่มไปอีก เสริมไปอีกรอบสองรอบ แล้วแต่สถานการณ์ครับ นี่ก็ปั้นเรียบร้อยแล้ว สองรอบ สามรอบ แต่ว่าบ่ ต่อแต่ละรอบก็บ่หนาปานใดหรอกครับ หนาประมาณนิ้วกว่าๆ 2 นิ้วนี่แหละ แต่ละรอบ 2 นิ้ว นิ้วกว่าๆ ความหนาของตมที่เอามาปั้น แต่ก็รอมันแห้งจักหน่อยแล้วก็สิจูดครับ นี่จูด ไม้ก็บ่ทันแห้งดีครับ แต่ว่าเตาก็บ่ปานใด ยังซุ่มๆอยู่ หมาดๆ ก็เลยว่าใจร้อนก็เลยต้องไฟมาจูดไล่ความชื้น เพิ่มความชื้นให้ ไล่ความชื้นออกจากไม้ออกจากเตาครับผม แต่ว่าบ่ มันคือสิบ่ติดง่ายดอกติ มันเปียก เทิงเตาเปียก เทิงอันนั่น ไม้ก็เปียก ก็หมาดๆ โอ้ แต่ว่าผิดคาดครับผม พอจูดอีหลีแล้วมันติดอยู่ครับ จุดประมาณเวลาเที่ยงครับผม จุดติดแล้วก็จุดไฟไว้แล้วผมก็เข้าไปกิน เข้าไปในบ้านไปกินข้าว พอกลับออกมาอีกบ่าย 3 โมง เตาก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ นี่หม่องป่องปากหม่องจุดนี่ รั่วครับ แตก ก็เลยสิได้ซ่อมแซมครับผม ก็สิได้โอบอีกจักรอบ ซ่อมหม่องแตกนี่แล้วก็สิเอาเฟืองครับ มาขยำใส่ดินโอบอีกจักรอบก่อนครับผม ก่อน